เคช่องสองได้ไหม เค อุ้ย เคดู เค โอ้โห หมื่น หมื่นเลยดอกนี้ ฉาบช่องสองได้ไหมล่ะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรได้รับชมนะครับผมไม่นำให้เล่นตามหรือทำตามนะครับการพนันเป็นสิ่งไม่ดีนะจ๊ะเด็กๆกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ เจ็ดแปดเก้า ลาสเวกัส นะครับผมกับผมคนเดิมพี่กล้วยนะครับผมมา วันนี้พาทุนมาแค่ห้าร้อยบาทนะครับเพราะว่าไปเจ็บกับแพ็กมาติกเพย์มานะครับผม โดนหนักๆเลยแพ็กมาติกเพย์นี่คือแบบโอ้โหเจ็บจัดๆเลยนะครับผม ล่าสุดคลิป จัดไปหมื่นหนึ่งโดนเต็มๆครับผม มาเดี๋ยวเรามาดูอาแปะกันนะครับผม ว่าเขาจะโป๊ะปะอะไรให้เราบ้างไหมนะครับผม bet ห้าบาทก่อนนะ ทุนมาห้าร้อย bet ห้าบาทก่อน โอเคยังไง เหมือนเดิมนะครับ bet เหมือนเดิมนะร้อยละบาทอ้าวเข้าฟรีเกมแรกมาแล้วครับอย่างรวดเร็วตอนนี้เล่นตอนสี่ทุ่มห้าสิบนะครับผม ขอหมุนคูหน่อยละกัน อย่าตกต่ำโอเคขอรอบหมุนเพิ่มอีกนิดนึง มา อย่า แปะเอ้ยแปะ <coughs> วันนี้มาหวังพึ่งดวง pg นะครับผมพอแพ็กมาติดเพย์นี่โอ้โหแล้วฉาบช่องแรกได้ปะ ฉาบช่องแรกได้ปะโอ้โหฉาบช่องแรกเต็มดอกครับผม big win นะครับดอกนี้ สองร้อยหกสิบนะครับผมไป กันต่อ ยาวๆ J ช่องหนึ่งสวยงามมากแล้วประทัดรออยู่แล้วแล้ว Q ช่องสองมีไหม J ช่องหนึ่งโอ้โหแล้ว Q ช่องสอง ดูครับผม Y มาช่องสองแล้ว Q เต็มดอกไปครับผมโอ้ย ขึ้นมาร้อยห้าสิบห้าแล้วโอ้โหสิบช่องหนึ่ง สิบช่องหนึ่งไม่มีไม่เป็นไรแต่ big win ครับผม ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดระดับ mega นะครับผม โอ้ K ได้ไหมสุดยอด ทั้ง K ทั้งประทัดนะครับผม แล้ว A ช่องสองได้ปะล่ะ โอ้ยแล้วประทัดช่องแรกได้ปะล่ะ ประทัดช่องแรกครับผมโอ้ยประทัด คอมโบดอกโบ๊ะบ้ามากเลยนะครับผมแต่เข้าฟรีเกมแล้วหมุนตกดำ <laughs> ไม่มีดวงเลยในการหมุนสุ่มนะครับผม ใครที่เข้ามาเล่นเกมแปะอย่าทำแบบผมนะครับพอแล้วเข้ามันเข้าฟรีเกมมาแล้วเนี่ยกดไปเลยครับไม่ต้อง หมุน <laughs> เพราะถ้ามันจะจ่ายเนี่ย แปดคูณแปดมันก็จ่ายครับผม ขุนโลครับ <laughs> อุ้ยเอเต็มแผ่นกระดานเข้าไปโอ้โหคูณห้าร้อยตอนนี้เด้งขึ้นมาหนึ่งพันแล้วนะครับผมทุนโอ้โหแล้วดู อั่งเปากระฉาบแม่ หนึ่งร้อยสามสิบสามครับผม เดี๋ยวขอเลื่อนบิดนิดนึงแล้วกัน เพราะตอนนี้ทุนมันมาแล้วนะครับผมอุ้ยมาแล้ว A A รออยู่แล้วครับผมเพียบเลยสวยงามแล้วทิ้งวายไว้หนึ่งตัว แล้วยังไงโอ้โหปลาครับผมแล้วประทัดเลื่อนลงมาแล้ว โอ้โห scatter มา มาหน่อยมาหน่อยโอ้โหยังมีโอกาส J ช่องแรกอั่งเปาช่องสอง โอ้โห scatter ไม่ลงครับผมแต่ไม่เป็นไร วิวินไปก่อนหนึ่งทีนะครับผม อ่ะโอเค ขอเพิ่ม bet เป็นสิบบาทแล้วกันนะครับผมไป combo นอกเขาก็โอเคนะ แต่ free game ไม่ค่อยมานะครับผมไม่เป็นไรอุ้ยแล้ววายแต่สองตัวแล้วฉาบช่องหนึ่งได้ปะฉาบลงหน่อยโอ้โหฉาบลงหน่อยช่องแรกอะ มาโอ้โหไม่มาไม่เป็นไรครับแต่ big win ไปก่อนครับผม รางวัลก้อนโตสองหกเจ็ดนะครับผมไป K ช่องสองยังไงล่ะเพื่อนโอ้ย K ช่องสองยังได้อยู่นะ K K K สวยงามดอกนี้ห้าร้อยสี่สิบโอ้โห combo นอกยังโบบานะครับผม combo นอกโบบามาก แล้วแล้วฉาบช่องสองได้ไหมล่ะฉาบเลื่อนมาสวยงามมากแล้ว K ช่องแรก ยังไงปามาไม่มาไม่เป็นไรแต่ big win ก่อนนะครับรางวัลซูเปอร์ ระดับซูเปอร์ไปเลยครับผม ยังไงล่ะ มาเลย โอเคมา เอ้ยอั่งเปาเลื่อนมาสวยงามแล้วแปะ อ่ะแปะรออยู่แล้วครับผมแปะรออยู่แล้วเลื่อนมาครับผมหงไก่ไต่ล่าโอ้โหสี่ร้อยยี่สิบเก้าแล้วสิบช่องแรกยังไงไม่มาไม่เป็นไรแต่ big win ไปก่อนครับผม ห้าร้อยแปดบาทรางวัลก้อนโตระดับซูเปอร์นะครับผม มายังไง ยังไง อีกช่องแรกมา สวยงามแล้วยังไง scatter ลงไหมอุ้ย scatter พูดเป็นเล่นถามว่า scatter ลงไหมมันลงให้เลยครับผม อ่ะตานี้ผมไม่โลภแล้วผมไปแล้วแปดคูณแปดอ่ะถ้ามันจะจ่ายมันก็จ่ายอ่ะแปดคูณแปดอ่ะ <laughs> ไม่ต้องไปคูณอะไรเยอะครับถ้ามันจะจ่ายแปดคูณแปดมันก็จ่ายครับผม ว้าวไปสองละ อืม มังกรไม่มาแน่นอนนั่นไงเป็นไปไม่ได้หรอกมังกรจะมาช่องแรกโอเค ยังไงครับผม เออ เออหูยว่าวเข้าไปสิครับ ว่าวเข้าไปสิครับเพื่อน ว่าวเข้าไปสิครับโอเค เห็นไหมครับถ้ามันจะจ่ายมันก็จ่ายครับผมแปดคูณแปดอ่ะอุ้ยแล้วเข้า free game มาเอาอีกรอบรอบเมื่อกี้โกหกรอบรอบเมื่อกี้มันแค่หยอกครับรอบนี้เอาจริงแล้วใช่ไหมไปเลยครับผมไม่หมุนแล้วนะ ของฟรีอย่าหมุนนะครับผมไปเลยครับลุ้นกันเล่นๆครับผมแปดคูณแปดนะ ยังไงมังกรช่องแรกไม่มีทางมาได้หรอกว่าแล้ว <laughs> มันจะมาได้ยังไงแล้วโอ้โหประทัดคูณแปดไปก่อน แล้วอะไรต่อครับไม่มีไม่เป็นไร รอลุ้นแปะข้างในเนี้ย มายากจริงเลยนะครับผม ไม่ต้องแปะหรอก เอาให้มัน combo ให้มันได้ตังค์ก่อน <laughs> ให้มันคน combo ก่อนเนี่ย มันไม่ยอม combo ให้เลยนะ โอ้ เมื่อกี้สี่บาท ตอนนี้ร้อยหนึ่งโอเคไม่เป็นไร เอ้าแล้วเข้า free game อีกแล้ว เฮ้ย โลภแล้ว มา มึงไม่จ่ายใช่ไหม กูรู้ กูขอคูณสิบแล้วกันไปแปดคูณสิบไปเลยครับผม มา มันต้องมาบ้างแหละ มา ขอบ้างเดียวใหญ่ๆอ่ะ เคมา อือ กงไก่มาหน่อยดิ แปะ แปะกงไก่ตาล่า ยังไงครับผม ประทัดสอง โอ้ไม่มาครับผม ไม่ซีเรียสครับ เพราะตอนนี้ยังได้กำไรอยู่นะ ทุนมาห้าร้อยเอง ตอนนี้สองพันเจ็ดแล้ว กำไรสองพันสองเนี่ย เออ อืม โอ้โห ดูครับ ดู ดูครับ <laughs> โอ้โห ผมนึกว่าจะเข้า free game อีกเมื่อกี้ อุ้ย แล้วเข้าอีกแล้ว ยังไง เอ่อ ไม่เอา ไปเลยดีกว่า ไม่เอา เดี๋ยวมันตกดำ <laughs> ไม่อยากเสียเวลากับมัน มันไม่ค่อยจ่ายอ่ะ เข้า free game เราไม่ไม่จ่ายอ่ะ มา ดู แล้วเปลี่ยนเป็นประทัดได้ไหม ประทัด โอ้โห ฉาบยังมาอีกนะ บ้าบอ อ่ะ มา อะไรมา มาเลยครับ เคมาเจ เปลี่ยนใจได้ไหม ไม่ได้ เอา มา เจ คิว หนึ่งสอง โอ้ย คิว ช่องสามไม่ลง ยังไง ดูดิครับ คุณผู้ชมทางคอนโดมิเนียม ดูเขาจ่ายดิครับ ไปเลย ไม่ต้องสรุปละอ่า <laughs> ขอเพิ่มบิตเป็นยี่สิบบาทก่อนนะ อ่า โอเค ไปเลย A โอ้โห A ช่องแรกไม่เข้า ยังไง K K ช่องแรกยังไงครับเพื่อน โอ้โห สวยงามมากแล้ว สิบช่องสอง J ช่องหนึ่ง มา J ช่องหนึ่ง ยังไง โอ้โห โอ้โห แล้ว Y ไปข้างหลังจะได้ใช้ไหม A ช่องสองวะ โอ้โห ได้ใช้ว่ะ A ช่องสอง โอ้โห ได้ใช้ครับ Y ข้างหลังเมื่อกี้นะครับผม หกร้อยห้าสิบเก้า ดู คอมโบนอกมันยังจ่ายแรงกว่าใน free game อีกนะครับผม ประทัดมาเต็มแผงเต็มกระดานเข้าไปแล้วอะไรต่อ A ฉาบเข้าไปแล้วประทัดช่องหนึ่งได้ไหมไม่ได้ไม่เป็นไรไปกันต่อนะครับผม ปาทัดมาแล้วอะไรต่อ J ช่องสอง K อู้เอา Y ไปเลย ฉาบช่องแรกได้ไหมล่ะเพื่อน โอเคแล้วโอ้โหทิ้ง Y ไว้หนึ่งตัวแล้วอะไรต่อ Q กับฉาบมาแล้ว อู้ยอ่างเปาเต็มแผงเต็มกระดานซัดขึ้นมา สี่พัน แล้วครับผม ยอดรวม เออประทัดช่องสาม มาอีกไหมไม่มาโอ้โห combo บูบามาก ดู combo นอกเขาอะครับ สุดจริง กำไรมีกำไรแล้วเราก็ใส่เพิ่มเลยครับ มาเก็บเป็นสี่สิบบาทนะครับผม อ่า A ช่องแรกยังไงล่ะ มาไหม A ช่องแรก A ช่องแรก A ช่องแรกสวยงามประทัดช่องแรก J ช่องสองสวยงามแล้วมี Y ได้ใช้ไหมได้ใช้สิบแน่นอนแล้วก็ K ได้ใช้ไหมอุ้ย ประทัดเต็มแผงเต็มกระดานแล้วโอ้โหดู ไม่มีอีกแล้วครับผม รางวัลก้อนโตเก้าร้อยแปดสิบสองนะครับผม bet สี่สิบนะครับผมอุ้ยแล้วเข้า free game ครับผม Q ยังได้อยู่นะ เออ scatter อีกตัวหนึ่งได้ปะล่ะแถมหน่อยแถมให้หน่อยนะได้ไหมโอ้โหไม่ได้ครับผมไม่เป็นไร ไปคุณแปไปเลย เดี๋ยวแม่งตกดำ <laughs> อย่างน้อยได้ได้ไม่เยอะแต่ก็ยังได้ดีกว่ามันตกดำแล้วไม่ได้อะไรครับผมมา free game เนาะ free game จริงๆเลย free game เนี่ย ดูครับ ดูครับอืมจะได้สักบาทไหม จะได้สัก combo ไหม โอเคไปศูนย์บาทครับผม <laughs> ระทมมากดอกเมื่อกี้คือหายไปเฉยๆเลยนะครับผม bet สี่สิบนี่คือหายไปเฉยๆเลยนะครับผม มาแล้ววายสองตัวโอ้โห ดอกนี้แล้วกบช่องแรกได้ไหมล่ะ ปลาโอ้โห แล้วอะไรต่อ อะไรต่อครับผมมา แล้วโอ้โห แล้วโอ้โห อ่างเปา รางวัลก้อนโตไปก่อนครับเก้าร้อยห้าสิบสองนะครับผม มา จะถึงหมื่นไหมวันนี้ โอ้โหแล้ว A อุ้ยฉาบสวยงามมากแล้ว A A มาเยอะหน่อย A มาเยอะ A มาเยอะ A มาเยอะโอ้โหดูเต็มแผงเต็มกระดานอีกเก้าร้อย ดอกนี้ซัดไปหนึ่งพันครับผมโอ้โหหนึ่งพันหกสิบสองนะครับผม โอ้ มีทุนครับผมเลื่อนไปเจ็ดสิบเลยแล้วกันเพราะว่า แม่ทุนมันมาของผมอุ๊ย กงไก่โอ้สามพันโอ้สามพัน สามพัน สามพันสองเก้าสิบ โอ้ยดอกนี้เต็มๆครับผม bet เจ็ดสิบนะครับผม โอ้ดูเข้า free game เคช่องแรกก่อนมา ไม่ได้ไม่เป็นไร อ่ะ ขอคูณเพิ่มอีกนิดนึงนะ โอเค คูณเพิ่มไปเลยครับผมแปดคูณสิบนะ มา มาเลย ยังไง ยังไง ขึ้นหมื่นผมพอเลยนะครับผม ขึ้นหมื่นผมพอเลย ผมบอกแค่นี้ ทุนมาแค่ห้าร้อยขึ้นมาได้ขนาดนี้คือถือว่าแบบ สุดจริง แล้วยังไง จะสกอร์เป็นศูนย์ศูนย์เหมือนเดิมไหม สกอร์ศูนย์เหมือนเดิมไหม สกอร์ศูนย์เหมือนเดิมไหมเพื่อน โอ้โห สกอร์ศูนย์จริงด้วย โอ้โห สกอร์ศูนย์สองรอบแล้วอะคิดดู free game มาทมมาก แต่ combo ข้างนอกยังโบ๊ะบาได้อีกครับผม ยังไงครับ มา นี่ มา ยังไงต่อ combo ไปเลย ประทัดช่องหนึ่งไม่มาไม่เป็นไร ขึ้นหมื่นผมพอเลยนะ ผมบอกเลย โอ้ทุนแค่ห้าร้อยขึ้นหมื่นได้นี่คือสุดโคตรเก่งอะ โอ้ย แปะ แปะจะได้ใช้ไหมเจ อุ้ย ได้ใช้แปะอีกแล้วครับผม แล้วอะไร มากลมไก่ไต่ล่า โบ๊ะเข้าไปสามหกโอ้ย โอ้ย ดอกนี้ สี่พันสอง เอช่องแรกยังไง เอช่องแรกยังไงครับผม เอช่องแรกลงไหม ลงมาเต็มแผงเต็มกระดาษแล้ว เจช่องสองลงมาครับผม แล้ว มี วาย ติ่งไว้ข้างหลังแล้วสิบได้ใช้แล้วโอ้โหดูดอกนี้พันสี่ โอ้โห พันเจ็ดสิบแปดนะครับผม มาผมขอเลื่อน bet เป็นหนึ่งร้อยนิดนึงนะครับผม มาขอวัดดวงหน่อย แล้ว ขอขอฉาบไม่เอา scatter ขอฉาบ พอเข้า scatter แล้วโอ้โหขอฉาบ ขอฉาบได้ไหม scatter ไม่เอา scatter ไม่เอาขอฉาบขอฉาบ ขอฉาบช่องสองฉาบช่องหนึ่งมาแล้วฉาบช่องสองวายเลยวายวายลงมาสวยงามโอ้โหสี่พัน สี่พัน scatter ไม่ต้องการ มันไม่จ่าย scatter เอ้ย Q ยังจ่ายอยู่ ยังไงครับผมขึ้นสองหมื่นไหม เอาหู big win มาก่อนครับดอกนี้ เออ สุดยอดสวยๆเลยอะเมื่อกี้ดอกเมื่อกี้ โอ้โห สวยๆเลยครับ มาขอขึ้นสองหมื่นแล้วเลิกเลย เมื่ <laughs> อกี้บอกหมื่นตอนนี้บอกสองหมื่นแล้วโลภโลภจัดเลย มายังไงเจช่องหนึ่งไหมมาแน่นอนแล้วอู้มีวายติ่งอยู่ข้างหลังแล้วได้ใช้ไหมน่ะ ได้ใช้ฉาบครับผมสองพันเจ็ดแล้ว A ลงไหม A ไม่ลงครับผมโอ้โหเสียดายมาก สามพันสองเก้าห้า โอ้ยขึ้นสองหมื่นแล้ว สองหมื่นสองแล้ว อ่ะผมขอปั่นอีกสักอุ้ย โอ้ยประทัด บิ๊กวินเลยครับผม ขอเพิ่มบิดนิดนึงนะครับขอจบที่สามหมื่นสวยๆนะสามหมื่นสวยๆเลย นะ โอ้โหเข้าฟรีเกมไอเวน อ่ะมา ขอหมุนตันทีหนึ่งได้ปะ ขอหมุนตันทีหนึ่งได้ปะ แล้วเราก็จะต้องไปแบบไม่ให้ตั้งตัวครับผมไปแบบไม่ให้ตั้งตัวนะ โอเคยังรอดอยู่ ขอหมุนสิบมา ตานี้ละมึง ยังไงโอเครู้เรื่อง ตกดำไปซะไอเวน <laughs> ตกดำไปซะไอเวนเลย สิบโอ้โหสวยงามมากแล้ว ฉาบฉาบช่องแรกประทัดช่องแรกได้ไหมโอ้โห มาเคช่องสองได้ไหมเค อุ้ยเคดูเคโอ้โห หมื่น หมื่นเลยดอกนี้ ฉาบช่องสองได้ไหมล่ะ ฉาบเลื่อนมาอีกโอ้โหสวยงาม ดอกนี้ขึ้น อีกแค่แปดร้อยขึ้นสี่หมื่นสวยๆเลย ขอสี่หมื่นสวยๆดอกเดียวโอ้โหรู้เรื่อง แม่งตัดไปเก้าหมื่นเดี๋ยว อุ้ยห้าหมื่นแล้วโอ้โห แล้วแปะสไลด์มาอีก โคตรบั้งเลยบั้งจังๆเลยครับดอกนี้โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผมขูดทุนมาห้าร้อยซัดมาห้าหมื่น <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่กล้วยด้วยนะอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยล่ะครับ อย่าลืมกดคอมเมนต์ด้วยนะบ๊ายบายจ้า